ต่อไปข้อ 9 ใกล้จบแล้วนะครับอีกนิดนึง รูปสี่เหลี่ยมที่เกิดจากการเชื่อมจุด 1 4 1 -1 6 -1 และ 6 4 มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ข้อนี้ ใช้กระดาษกราฟดีไหม ไม่ใช้แล้วกันเนาะขี้เกียจ แกนก็ไม่เขียนด้วยเนี่ยขี้เกียจโคตรๆนะฮะไม่เป็นไรนะฮะโอเควางงานนี้ได้กัน6เนี่ย6อยู่นี่เลยกัน เป็นความมักง่าย6อยู่นี่4อยู่นี่โอเคจุดที่1ครับจุด6 4ใช้แล้วต่อไป6 -1 -1อยู่นี่กัน จุดที่2อยู่นี่ ต่อไป1คู่4ครับ1อยู่นี่ปึ๊บ1คู่4อยู่นี่และ1คู่-1อยู่นี่ปึ๊บ เรียบร้อย ได้สี่เหลี่ยมขึ้นมา ปึ๊บเห็นไหมฮะ สี่เหลี่ยมที่เกิดจากการเชื่อมจุดทั้งหมดนี้มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ก็ดูทีละอัน ตรงนี้เป็นจุดอะไรเอ่ยตรงนี้จุด6คู่4ถูกไหมฮะ ตรงนี้จุด1คู่4ครับ ซึ่งเส้นนี้ยาว5นั่นเองเพราะฉะนั้นข้างล่างต้องยาว5ด้วยพอตรงนี้6 4ตรงนี้6คู่-1ตรงนี้4ตรงนี้-1ห่างกันทั้งหมด5ครับ5ด้วยนะ5ด้วยเพราะฉะนั้นทั้งหมดยาว5 4อันเป็น20นั่นเอง ครับก็เลยตอบ20นั่นเองนะฮะโอเคข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ เราเขียนตั้งแกนแล้วเราก็พลอตแบบคร่าวๆไปเลยไม่จำเป็นต้องเขียนเส้นกราฟเนาะเพราะอะไรมันไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะครับเอาแค่เราตอบได้ก็พอเห็นไหมฮะสรุปก็คือ เวลาทำโจทย์ที่ต้องการความเร็วเนี่ยครับน้องไม่ได้ต้องการความละเอียดเนาะก็เขียนตั้งแกนนะแล้วก็ปัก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 มั่วๆไปเลยนะฮะไอ้คือไม่ต้องปักแบบสเกลเป๊ะนะครับแต่ว่าต้องปักให้ดูออกครับเนาะปักให้ดูออกว่าจริงๆแล้วเป็นรูปอะไรเนาะคือถ้าเกิดว่าน้องเอา-1ไว้ตรงนี้แล้วเอา6มาอยู่ด้านหลังเนี่ยฮะมันก็ไม่ใช่เลยใช่ปะคือเรา ทำแบบไม่ละเอียดได้แต่มันยังต้องถูกต้องมันยังต้องอยู่ในเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่ถูกต้องนะครับคือน้องไม่จำเป็นต้องละเอียดมากแต่ว่าอย่ามั่วนั่นเองนะฮะก็ยังไงก็ นั่นแหละครับ ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากเนาะแต่ว่าถ้ามีเวลาก็ละเอียดก็ต้องดีกว่าไม่ละเอียดอยู่แล้วนะครับอันนี้พี่เฉลยให้ดูแบบไม่ละเอียดนะฮะจะได้รู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องละเอียดในทุกครั้งนะครับโอเค
อย่าลืมกด subscribe นะคะ